ครับ รอบนี้รอบที่สองแล้วนะครับ รอบแรกก็ ปีที่แล้วเดลต้า ก็เดือนตุลาเนี่ย ก่อน ช่วงกินเจพอดี ปีนี้ก็เลยกินเจมาหน่อยหนึ่ง ก็ <laughs> เสียท่ามันรู้มาจากไหนก็ไม่รู้ มันมากับอากาศนะ เดี๋ยวที่แล้วไปอยู่ โรงพยาบาลกักตัวตั้ง10 วัน กินในพิลามีอะไรยาแผนปัจจุบัน ครั้งละ9 เม็ด โอ้โห <laughs> 5 วันนี่ล่อไป45 เม็ดแล้วยังยาอย่างอื่นอีก เบ็ดเสร็จเข้าไป10 วันเนี่ยเกือบ100 เม็ด เล่นเอาตับไตเนี่ยข้างในนี่รวนหมดเลย ระบบการอะไรต่างๆนี่แย่เลย นะแผนปัจจุบันมันมีผลข้างเคียงนะไม่จะกินเล่นๆนะ การเรียนรู้จากประสบการณ์ของคนอื่นนั่นแหละดีแล้วก็ผิดพลาดน้อย ก็ได้ยินคนข้างๆเขาบอก5-6 วันเอง ก็ดีแล้วเรียบร้อยแล้วจบ ก็กินฟ้าทะลายโจร ก็ ไม่เสียหายเนี่ยลองดูนี่ <laughs> ก็เอามาลองแล้ว สุดท้ายดีครับ เยี่ยมเลย3 วันเท่านั้น 3 วันเท่านั้นดีขึ้น 80% เลยจากไอแห้งๆเนี่ย นะ พอเลยมาวันที่4เนี่ย3 วันตรวจก็ยัง2 ขีดอยู่นะแต่พอวันที่4เนี่ย นะ จนกระทั่งขึ้นตอนเช้าวันที่5เนี่ยวันเนี้ยลองตรวจแล้วเนี่ย เห็นไหม เหลือขีดเดียว รู้สึกเลยเพราะว่ามันไม่มีอาการไอเลยอาการไอเนี่ยส่วนมากถ้าโควิดมาเนี่ยมันเกิดจากการไอ นะเชื้อมันจะอยู่ที่คอ นะ หายใจก็ยังเต็มปอดอยู่นะไม่มีอะไรเลย นะสรุปแล้วการเรียนรู้จากประสบการณ์ของคนอื่นเนี่ยนะเร็วและผิดพลาดน้อย นะดังนั้นผมเชียร์นะครับฟ้าทลายโจรนะครับ ดีที่สุดอาการข้างเคียงก็ไม่มีเลย ฝากไว้นะเพื่อจะเป็นประโยชน์นะครับ